มาดูกันต่อนะคะสำหรับหนุ่มเจมส์ศุภมงคลนะคะเผยถึงการมาเป็นสมาชิกวง Dexx DEXX นะคะรับว่ามีความสุขได้ทำงานกับเพื่อนนะคะบอกเลยนะคะว่าเจมส์ศุภมงคลเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถมากมายนอกจากทางด้านการแสดงแล้วนะคะเขาเป็นนักดนตรีด้วยแล้วการมาเป็นสมาชิกวงครั้งนี้นะคะก็ได้การปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะทั้งการร้องการเต้นด้วยจะเป็นไงไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
เตรียม
หยอกหยอก
ได้จ้า
ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมีไปประกาศได้
โอเคครับ
สวัสดีค่ะเจมส์สุ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเจมส์สุครับจากดูมันดิครับ
โอเคพูดถึงเรื่อง part งานเพลงกันดีกว่าตอนได้จากศิลปินเดี่ยวมาสู่ศิลปินกลุ่มเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็รู้สึกว่า ชีวิตมีสีสันขึ้นเยอะเพราะว่าแบบการที่เรามาเป็นศิลปินกลุ่มหรือว่าวง Dexxth อย่างเงี้ยมันก็ได้เจอแบบน้องๆที่เราก็รู้จักกันมานานด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็พอได้มาทำ part ร่วมกันมันรู้สึกว่าทำให้การทำงานมัน happy มากขึ้น
ตอนก่อนหน้านี้เจมส์เคยคิดไหมว่าเราได้ทำงานเป็น
จริงๆณตอนนั้นอ่ะผมเอาถ้าพูดตรงตรงๆเลยคือเราเคยทิ้งความฝันนั้นไปแล้วเพราะว่าเรารู้สึกแบบว่าเออมันก็มีแบบปัจจัยแบบหลายๆอย่างที่ทำให้เราแบบไม่สามารถจะไปต่อได้ในฐานะของบอยแบนด์ในช่วงที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแบบก็ต้องขอบคุณทางพี่ออปชั่นด้วยที่ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาใหม่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบโอเคแบบเหมือนเราได้กลับมามีไฟมาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ถ้าพี่ย้อนกลับไปได้ไหมว่าตอนที่เราต้องทิ้งความฝันนั้นอะมันเจ็บหรือมัน hurt ขนาดไหน
คือเอาจริงๆแบบพูดตรงๆเลยคือมันใช้คำว่าแบบมัน lost อะครับมัน lost มันรู้สึกว่าทุกๆอย่างมันว่างมันแบบมันว่างเปล่าไปหมด ไม่รู้เลยว่าในอนาคตจะทำอะไรต่อแล้วก็ไม่รู้เลยว่าตอนปัจจุบันนี้เราทำอะไรอยู่มันจะ feel แบบ คือเหมือนตัวมันเบามากๆอะไรเงี้ยครับผมแบบแต่ว่า ณตอนนั้นก็ รู้สึกว่าแบบก็ต้องดึงสติตัวเองกลับมาเพื่อที่จะโอเคเราก็ยังมีแบบยังมีแบรนด์เสื้อผ้าอยู่โอเคงั้นเราโฟกัสแบบนี้ก่อนเพราะว่า ณตอนนั้นเราก็เพิ่งจะละทิ้งไม่ใช่สิใช้คำว่าละทิ้งไม่ถูกต้องมันเหมือน feel แบบว่าเราก็เพิ่งที่จะ เหมือนกับเบรกเกี่ยวกับงานการแสดงไปสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะมาเกี่ยวกับการ training การแบบปู basic การซ้อมทุกวันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แผนหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ งานเกี่ยวกับการ acting หรืออะไรเงี้ยมันเลื่อนออกไปมันก็แล้วบวกกับโปรเจกต์ไม่ได้ไปต่อด้วยมันก็เป็นช่วงที่เหมือนกับแบบเราได้ทบทวนตัวเองหลายๆอย่างมากๆแล้วก็แต่มันก็ไม่ได้นานมากครับก็พี่ออปชั่นก็บอกมาว่าแบบโอเคแบบ เคถ้าแก fail ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยกันใหม่อะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกตกใจอยู่เหมือนกันว่าแบบเอ้ยในสมาชิกในวงจะมีใครบ้างอย่างเงี้ยครับแล้วพอรู้ว่าเป็นแบบมีอูมีติวเตอร์ยิมมีตีกับมีป๋อด้วยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบทุกคนแบบ อยากทำหรอหรืออะไรแบบนี้ครับผมก็
แล้วความฝันของทุกคน มันคืออะไรก่อน
อะไรนะครับ
การทำวงเนี่ยความฝันของทุกคนคืออะไรแล้วมัน ความ matching กันยังไงบ้าง
จริงๆความฝันเหรอคือผมอะรู้สึกว่ามันมาจาก passion ก่อนแบบทุกคนก็อยากที่จะทำอยากที่จะร้องอยากที่จะมีเพลงของตัวเองอยากที่จะ เห็นว่ามีคนสามารถร้องเพลงของเราได้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมแต่ถ้าความฝันส่วนตัวของผมผมรู้สึกว่า แค่ขอให้วงมีคนรักเยอะๆแล้วก็
อืม
สนุกหรือว่า enjoy ไปกับเราแค่นั้นก็พอแล้วสำหรับผม
ในช่วงที่ผ่านมาเหมือนเจมส์ต้องน่าจะมีช่วงเวลาที่ต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่หลายๆครั้งเหมือนกัน
ค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะมากๆแบบมันก็มีทั้งช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่า
อืม
เราอยากจะพิสูจน์ตัวเองกับมีช่วงเวลาหนึ่งที่คาบเกี่ยวกันคือเราทำไปเพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอหลังๆมามันก็ได้แบบตกไอ้ผ้าผลึกมาแล้วว่าเราก็ทำเพื่อตัวเราเอง ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำตรงนี้แล้วเรามีความสุขจริงๆมันก็น่าจะ express ออกไปให้ทุกคนที่เขาได้รับชมได้เห็นหรือว่าได้รู้สึกอะไรเงี้ยก็เลยโอเคเราโฟกัสแค่ตัวเองก่อนเพราะว่าถ้าเราทำผลงานที่เราทำเองอะ ถ้าเรายังรู้สึกว่ามันไม่ดี ทุกคนก็คงจะ ไม่ได้ชอบมันจริงๆผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคทำให้เรารู้สึกชอบทำให้เรารู้สึกมั่นใจแล้วทุกอย่างมันอาจจะออกมาดีเองก็ได้
คือเหมือนเราต้องเริ่มจากงานที่เราชอบก่อนมันถึงจะถ่ายทอดออกมาได้
ใช่ครับจริงๆเพราะว่า ผมอะรู้สึกว่าทำในสิ่งที่ชอบกับทำในสิ่งที่เราจะต้องทำมันแตกต่างกันใช่
สุดท้ายนี้อยากพี่อยากรู้ความฝันในวันนี้ของเจมส์คืออะไรแล้วความสุขคืออะไร
จริงๆความฝันของเจมส์เหรอ ความฝันของเจมส์ก็แค่อยากให้ตัวเอง มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่
อืม
โดยที่เรารู้สึกว่าไม่ต้องมีเรื่องไหนให้เราเครียดแล้วไม่ต้องมีเรื่องไหนให้เราแบบต้องกังวลใจแล้วแล้วก็สามารถเอาความสุขนี้ที่เรามีจนมากพอสามารถ express ให้คนอื่นได้ ผมรู้สึกว่าการให้มันยิ่งใหญ่มากกว่าการรับ ประมาณนั้นใช่โอ้ยตอบดีจังเลยอ่ะเดี๋ยว <laughs> มา
ค่ะที่เจมส์สุดนะคะ
เอ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่อดใจรออีกนิดเดียวนะคะ คงจะได้ชมผลงานของวง Dexx D X X X D X D E X X แล้วล่ะค่ะ